HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือปริศนาโบราณคดี รายการที่ผมจะนำเอาคำถามหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาไขมาเล่าให้ฟังครับผม และแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วครับ วันที่เราจะปิดซีรีส์เงินตรากันสักที หลังจากที่เราเริ่มด้วยเหรียญบาท เหรียญสตางค์ใช่ไหมครับ แล้วก็เรามาต่อกันด้วยเรื่องของธนบัตรตอนแรก ธนบัตรตอนที่2 และวันนี้ในที่สุดครับ ธนบัตรตอนที่ 3 จะได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาสักที หลังจากที่โดนเว้นวรรคเนื่องจากมีเรื่องอื่นที่เข้ามาแทรกบ้าง มีช่วงนี้ผมต้องพักเพราะเรื่องงานด้วย วันนี้เราจะมาปิดซีรีส์ธนบัตรกัน ด้วยสถานที่อื่นๆ ที่ไม่ใช่ทั้งวัดในตอนแรก และไม่ใช่ทั้งวังหรือพระราชวังในตอนที่ 2 ซึ่งจะมีที่ไหนบ้างนั้นไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันด้วยป้อมมหากาฬครับ1ใน14ป้อมที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ทรงสร้างขึ้นเพื่อใช้ป้องกันพระนครครับ และเป็น1ใน2ป้อมที่ยังเหลือรอดมาจนถึงปัจจุบันคู่กับป้อมพระสุเมรุด้วยในขณะที่ป้อมอื่นๆเนี่ยถูกรื้อถอนไปหมดแล้วนะฮะ ที่สำคัญป้อมมหากาฬเคยมีชุมชนอยู่ด้วยที่เรียกว่าชุมชนป้อมมหากาฬนะใครตามข่าวหลายปีก่อนที่มีเรื่องของการยื้อกันว่าจะต้องย้ายชุมชนออกหรือว่ายังไงแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันเป็นแค่สวนสาธารณะแห้งๆแล้วที่มีป้ายปักว่าณจุดนี้เคยมีอะไรอยู่เท่านั้นเอง ป้อมมหากาฬเนี่ยถือว่าพบบนธนบัตรรุ่นที่เก่าที่สุดเลยนะฮะก็คือแบบ4ทั้ง2รุ่นทั้งแบบ4โทมัสและแบบ4กรมแผนที่ทหารก่อนจะเจอบนแบบ7และแบบสุดท้ายคือแบบ9ครับ โดยจะอยู่ด้านหน้าธนบัตรคู่กับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวซึ่งภาพที่ใช้เป็นภาพเดียวกันหมดเลยก็คือภาพของป้อมมหากาฬที่มองจากถนนราชดำเนินครับผม ผ่านป้อมมหากาฬไปแล้วนับจากนี้ทุกๆสถานที่จะเป็น one of one ก็คือเจอแค่รุ่นเดียวแบบเดียวเท่านั้นไม่มีซ้ำไม่มีเพิ่มไม่แน่ใจในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับภาพบนธนบัตรนะฮะแต่ณตอนนี้มีแค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ เปิดด้วยพระปรางค์สามยอดก่อนเลยสถานที่เจ้าปัญหาที่หลายคนจะเถียงในใจว่าเฮ้ยพระปรางค์สามยอดเป็นวัดสิ ฟังผมก่อนนะครับ พระปรางค์สามยอดหรือเรียกสั้นๆว่าปรางค์สามยอดมันสั้นลงหรือเปล่าวะเอาเป็นว่าสั้นลงแล้วกัน เป็นปราสาทขอมที่สร้างในพุทธศาสนาแบบมหายานในศิลปะขอมแบบบายนซึ่งสร้างในพุทธศตวรรษที่18ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะฮะก็คือประมาณ600ปีที่แล้วโดยประมาณนะฮะ ปัจจุบันมีสถานะเป็นสถานที่มั่นของลิงปรางสามยอดซึ่งเป็นลิงคนละแก๊งกับลิงศาลสูงหรือลิงศาลพระกาฬนะฮะเขาไม่ถูกกันนะครับ ที่นี่เคยถูกแปลงเป็นวัดใช่ครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่ว่าสถานะตอนแรกสร้างเนี่ยเป็นปราสาทขอมผมก็เลยแยกออกมาต่างหากนะฮะไม่ได้รวมกับวัดในตอนแรกนะครับ พระปรางสามยอดเนี่ยพบบนธนบัตรแบบ11นะครับบนชนิดราคา500บาทโดยพบอยู่กึ่งกลางด้านหลังของธนบัตรเลยเป็นมุมของพระปรางสามยอดที่มุมออกจะทะแยงทะแยงนิดนึงจะเห็นวิหารด้านหน้าที่เป็นของที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อยู่นิดนึงนะครับ ต่อกันด้วยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนเก็บกักน้ำที่ใหญ่ยาวและลึกที่สุดในประเทศไทยเลยครับห้ามคิดลึกนะฮะสร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่9ครับเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำป่าสักและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม พบบนธนบัตรแบบ15ชนิดราคา 1,000 บาทโดยจะอยู่ด้านหลังธนบัตรร่วมกับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9และภาพเกษตรทฤษฎีใหม่ครับโดยภาพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเป็นภาพถ่ายทางอากาศนะฮะซึ่งเราเห็นความโค้งและความใหญ่ยาวของเขื่อนนี้ครับ ต่อมาคือสะพานพระราม8สะพานขึงแบบอสมมาตรเสาเดี่ยว3ระนาบที่ยาวที่สุดในโลกครับ ขอใจแป๊บหนึ่ง ซึ่งสะพานพระราม8เนี่ยเกิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9เช่นกันเพื่อลดปัญหาการจราจรของสะพานพระปิ่นเกล้าครับ พบบนธนบัตรแบบ15เหมือนเขื่อนป่าสักเลยแต่อยู่บนชนิดราคาคนละราคานะครับเพราะสะพานพระราม8เจอบนชนิดราคา20 บาทครับผมพบอยู่ด้านหลังธนบัตรร่วมกับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่8และภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำเพ็งครับผมโดยสะพานพระราม8บนธนบัตรเนี้ยจะเป็นภาพของสะพานพระราม8ในมุมเฉียงที่มองจากบนบกนะฮะไม่ใช่ภาพถ่ายทางอากาศเหมือนเขื่อนป่าสักนะครับ ถัดมาก็คือป้อมพระสุเมรุครับรู้สึกคุ้นๆหูไหมฮะเหมือนผมเพิ่งพูดชื่อนี้ไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเองเพราะป้อมพระสุเมรุเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่1และเหลือรอดมาได้คู่กับป้อมมหากาฬไงฮะ ที่สำคัญสถานะปัจจุบันยังคล้ายกันด้วยเพราะว่าป้อมพระสุเมรุปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวนสันติชัยปราการครับจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์บางลำพูนะฮะ ป้อมพระสุเมรุเนี่ยพบบนธนบัตรแบบ16ชนิดราคา500บาทครับโดยจะอยู่ด้านหลังธนบัตรร่วมกับพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่1ที่อยู่ตรงสะพานพุทธและพระมหาเจดีย์4รัชกาลของวัดโพนะฮะโดยภาพป้อมพระสุเมรุเนี่ยจะมองจากบนบกนะครับจะเป็นภาพป้อมในมุมกว้างที่น่าจะมองจากสวนสันติชัยปราการนั่นแหละนะฮะและในเมื่อเราเริ่มด้วยป้อมเราก็ต้องจบด้วยป้อมครับสถานที่แห่งสุดท้ายซึ่งไม่ใช่ทั้งวัดและไม่ใช่ทั้งวังแต่อยู่บนธนบัตรก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับ ในอดีตป้อมนี้มีชื่อว่าป้อมวิไชเยนทร์ตามชื่อเจ้าของไอเดียในการสร้างก็คือนายกองสตังหรือคอนสแตนติน ฟอลคอนครับคนคนนี้รับราชการเป็นเจ้าพระยาวิไชเยนทร์ไงฮะจำได้ไหมเอ่ยคนที่ถูกต่อยตกเสลี่ยงแล้วก็ฟันหักสองซี่ในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะฮะ ป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและถูกปรับปรุงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับปัจจุบันป้อมนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังเดิมนะฮะที่อยู่ในกองทัพเรือ ป้อมวิชัยประสิทธิ์เจอบนธนบัตรแบบ16เหมือนกันแต่อยู่บนชนิดราคา100บาทครับโดยจะพบอยู่ด้านหลังธนบัตรร่วมกับพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในภาพที่ทรงเกลี้ยกล่อมประชาชนให้เข้าร่วมกองทัพ ภาพพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินทรงม้าและท้องพระโรงของพระราชวังเดิมซึ่งอยู่ใกล้ๆกับป้อมวิชัยประสิทธิ์นี้เลยนะฮะ โดยภาพป้อมวิชัยประสิทธิ์เนี่ยจะเป็นภาพป้อมที่มองจากแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเพราะถ้ามองจากบนบกเนี่ยมันจะมุมค่อนข้างแคบพอสมควรเลยนะครับ และแล้วในที่สุดซีรีส์เงินตราของปริศนาโบราณคดีก็จบแล้วครับ นี่ปรบมือด้วยความดีใจจริงๆนะครับเนี่ยเพราะซีรีส์เนี้ยจริงๆเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะจะเป็นซีรีส์1เดือน4ตอนก็คือเหรียญธนบัตร1ธนบัตร2ธนบัตร3ปรากฏว่าพอทำจริงเดี๋ยวไอ้นนก็มาคั่นไอ้นี่ก็มาคั่นไอ้นี่ก็อยากลอง ก็เลยทอดยาวมาหลายเดือนมากกว่าจะได้ปิดซีรีส์นี้สักทีก็หวังว่าจะชอบกันนะครับกับโปรเจกต์เล็กๆเรื่องเงินตราซึ่งมันเริ่มจากไอเดียแค่ว่าอยากจะให้ลองดูความสวยงามหรือความน่าสนใจของของเล็กๆหรือของบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวติดตัวเราตลอดเวลาเนี่ยว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์เงินตรามาจนจบนะครับฝาก History Hunt และปริศนาโบราณคดีต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าดูใน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะฮะใครกดซับแล้วไม่ต้องกดอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวจากซับจะกลายเป็น unsub นะครับผม ถ้าใครไม่สะดวกฟังใน YouTube สามารถฟังได้ทางช่องทางการรับฟังพอดแคสต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast หรือช่องทางอื่นๆได้ทุกช่องทางเลยนะครับและฝากติดตามเพจใน Facebook ชื่อเดียวกันเลยนะครับ History Hunt นะฮะ ใครอยากฟังเรื่องอะไรใครมีคอมเมนต์อะไรแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์ได้ทั้งใน Facebook และใน YouTube เลยนะครับผมคอยตามอ่านอยู่นะฮะอาจจะช้าบ้างแต่อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ